สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ฮอนด้าฟาร์ม นะครับ ช่วงนี้ไม่ได้กลับบ้านก็เลยทำกิจกรรมในที่ทำงานนะครับผมวันนี้เราได้จัดฐานเรียนรู้นะครับผมในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับ วันนี้ก็ได้ฝึกอบรมให้แก่ประชาชนนะครับ ผมที่มีความสนใจในการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ซึ่งในที่ทำงานของเรานะครับ ผมก็จะมีฐานเรียนรู้มากมายนะครับ ผมการเรียนรู้ประสบการณ์นอกห้องเรียน เราก็จะสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะครับ ผมเรามีการเติมเต็มความรู้อยู่ตลอดนะครับผมใครที่สนใจก็แวะเข้ามาเยี่ยมนะครับ ผมที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้กลับบ้านนะครับ ผมที่ ฮอนด้าฟาร์ม เราก็เลยมาบันทึกวิดีโอเพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ให้ผู้ที่สนใจสามารถแวะเวียนเข้ามาใช้บริการได้นะครับผมที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวารินชำราบครับผมซึ่งเป็นที่ทำงานของผมเองนะครับผม การทำปุ๋ยหมักชีวภาพแบบแห้งนะครับผมซึ่ง เป็นอีกหนึ่ง วิธีของการทำปุ๋ยหมักแบบง่ายๆนะครับผมก็คือเราก็สามารถที่จะผสม ตามสูตรนะต่างๆนะครับผมแล้วก็เอาไปหมักรวมกันเป็นกองนะครับหรือไม่ก็หมักใส่ กระสอบไว้ได้นะครับผมระยะเวลาในการที่จะสามารถนำมาใช้งานได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าปุ๋ยของเรานั้นจะเย็น เร็วช้าแค่ไหนนะครับผมเราต้องมีวิธีการสังเกตด้วยตาเปล่าของเราแล้วก็เอามือสัมผัสบริเวณถุงหรือกองปุ๋ยของเรานะครับ ว่าใช้งานได้หรือยัง อีกหนึ่งสูตรของปุ๋ยหมักของเราก็คือปุ๋ยชนิดน้ำนะครับผมซึ่งเราก็ ทำแบบง่ายๆนะครับผมใช้วัสดุที่มีอยู่ในครัวเรือนของเราอย่างเช่น ผักผลไม้นะครับผมที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมที่จะเป็นขยะเปียกเราก็นำมาเป็น ปุ๋ยหมักชีวภาพชนิดน้ำได้เลยนะครับผมซึ่งมีส่วนผสมก็คือ1 EM นะครับผมแล้วก็เปลือกผลไม้เศษอาหารเศษใบไม้เศษอะไรต่างๆที่เป็นพืชสดนะครับผมแล้วก็ เอามาใส่ในถังภาชนะทึบนะครับผมหลังจากนั้นเราก็ใส่ EM เข้าไป แล้วก็เทกากน้ำตาลลงเพื่อให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับผมเราก็จะหมักไว้อย่างนี้นะครับผมหมักไว้ไปเรื่อยๆนะครับยิ่งนานยิ่งดีนะครับผมในการทำปุ๋ยหมักชีวภาพของเรานะครับ ทำไม่ซ้ำจำสูตรไม่ง่ายนะครับของเรา ครับผมหลังจากที่เราหมักได้ที่แล้วนะครับผมเราก็จะ มากรองและก็เก็บไว้ในขวดนะครับผมเพื่อที่จะ นำไปเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ต่อไปแล้วก็ขยายต่อไปเป็นลูกเป็นหลานเป็นหลนเป็นเหลนนะครับผม ครับขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม ช่องของเรานะครับผมถ้าไม่ถูกไม่ต้องหรืออะไรในส่วนไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็น สิ่งที่เรียนรู้ในห้องนอกห้องเรียนนะครับผมตรงนี้เราไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ สามารถนำไปปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับ